สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กแม้แต่เหรียญเจ้าหญิงไดอาน่าที่หายากเราก็นำมาให้ทุกท่านชมกันในช่องนี้ที่เราโหลดคลิปไปแล้วรูดดูได้เลยครับหรือจะเป็นซากฟอสซิลหอยแอมโมไนต์จากมาดากัสการ์เราก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันหรือแม้แต่ลอตเตอรี่โบราณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีหมดครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด ไปดูลอตเตอรี่เก่าได้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆเราจะมาให้ทุกท่านชมเหรียญห้าบาทรอสิบพระเศียรตรงครับพลิกซ้ายพลิกขวา ด้านหัวชี้ขึ้นด้านก้อยชี้ขึ้นเหมือนกันหมดมาชมกันครับเพื่อนๆชมวิดีโอกันเลยนะครับ
ไม่ห้าไว้โดนนี่โดน โดน โดน
เห็นไหมครับ สี่พัน กับห้าสิบบาทที่เขาขายนะครับรวมจรวด โอเคนะครับเพื่อนๆอ่า ให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ
ไม่ห้าไว้โดนนี่โดน โดน
ตั้งแต่เหรียญรเก้ารอสิบนะครับเรื่องพระเศียรตรงเนี่ยก็จะมีคนเนี่ย เปิดดูใน YouTube เพราะยุคนี้เป็นยุค YouTube ก็จะค่อนข้างหาเหรียญนี้เจอค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเมื่อเปิดหาเหรียญนี้รเก้ารอสิบจะเริ่มเจอพระเศียรตรงเยอะขึ้นนะครับยิ่งรอสิบจะเป็นพระเศียรตรงที่ใหม่เพราะว่า YouTube เนี่ยประกาศตามหาเหรียญพระเศียรตรงในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วน พอ ประกาศหาเหรียญรัชกาลที่เก้าก็จะไม่ค่อยได้มีคนค้นหาใช้ซื้อของตามตลาดก็เลยเป็นรอยเก่าหมองบ้างก็เลยได้พระเศียรตรงแบบ หมองหมองมานะครับแต่ก็มีใหม่บ้างแต่สำหรับนี่แหละครับเหรียญในรัชกาลที่สิบจะเป็นเหรียญใหม่ถ้าเป็นพระเศียรตรงส่วนของผมมีเหรียญรอแปดพระเศียรตรงนะครับซึ่งหายากอันดับหนึ่งรอแปดสมัยนั้นไม่มี YouTube คนจะไม่รู้ว่าพระเศียรตรงคือพลิกซ้ายพลิกขวาหัวก้อยต้องชี้ขึ้นฟ้านะครับคนจึงไม่ได้เก็บแทบจะมีผมบอกเลยว่า มีน้อยมากกว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์อีกที่ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่นหกพัน ในตอนเนี้ย อ่าเพราะว่าผลิตมาพันเหรียญแต่เหรียญรอแปดอ่ะเขาเรียกว่าเหรียญสตางค์พระเศียรตรงรอแปดมีน้อยมากเพื่อนๆผมบอกเลยไม่เกินห้าเหรียญในประเทศไทยนะจะมี คนอีกคนหนึ่งมีอีกเหรียญหนึ่งและที่ผมมีอีกเหรียญหนึ่งเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีสองเหรียญอยู่แต่ก็ไม่เห็นใครประกาศขายนะครับโอเคครับเพื่อนๆ ก็ติดตามชมทั้งเหรียญเจ้าหญิงไดอาน่าหายาก เหรียญ เอ่อไอพวกเกี่ยวกับซากหอยฟอสซิลแอมโมไนต์โบราณจากมาดากัสการ์หรือว่าจะเป็นลอตเตอรี่โบราณติดตามได้ทางช่องนี้เลยครับ และขอบขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมไว้รอบหน้า ผมจะหาเหรียญแปลกหายากแบงค์ราคาแพงมาให้ทุกท่านชมอีกคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดกว่าเดิมเตรียมดูนะครับ ผมจะนำแปลกๆหายากโบราณราคาแพงมาให้เพื่อนๆชมกันแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย